สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะมาพูดถึง ยางของ Nissan March นะครับ ซึ่ง ผมก็ใช้รถคันนี้มา 7 ปีแล้วนะครับ ก็เปลี่ยนยางมาหลายรอบแล้วนะครับ ล่าสุดนะครับก็จะเป็นยางของ bridgestone ecopia นะครับ ไม่ใช่ Utopia ครับ bridgestone นะครับ bridgestone EP นะครับ EP 150อ๋อ ecopia ถูกต้องแล้วครับ bridgestone 150 ecopia นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็นขนาด 165 นะครับ 165/70 นะครับ วงรอบของล้อก็คือ 14 นิ้วนะครับ ตัวนี้นะครับน่าจะใช้มา 3 ปี 4 ปีแล้วนะครับ หมดอายุแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้ 7 ขวบนะครับ อายุเท่ารถยนต์ นะครับ ส่วนอันนี้นะครับเป็นยางอะไหล่นะฮะที่ได้มาตั้งแต่รถ ได้มาเลยนะฮะ ก็คือเป็น maxxis นะครับ maxxis นะครับ maxxis รุ่นอะไรเอ่ย รุ่น ma307 นะครับ ตัวนี้ก็ 7 ปีนะครับ 165/70 R14 ครับผม ครับเดี๋ยวไปดูโดยรอบนะครับ อันนี้ก็เป็น Bridgestone นะครับ Bridgestone อันนี้ล้อหลังด้านขวานะครับ Bridgestone จะเห็นว่าดอกยางยังเหลืออยู่พอสมควรเลยเยอะพอสมควรเลย นะครับ ก็ไม่มีการแตกนะฮะ แต่ดูกระทะล้อนะฮะตอนนี้ กระทะล้อ ขูด เยอะพอสมควรนะครับ กระทะล้อ เป็นล้อเหล็กธรรมดานะครับ แล้วก็เอาไอ้นี้มานะครับ อันนี้ก็เติมลมเป็น ไนโตรเจนหมดตลอดนะครับ ส่วนตัวนี้ก็โหดอกยางเหลือน้อยมากนะครับ ก็จะต้องเปลี่ยนแล้วนะครับ ดูสภาพยางดูนะครับ อันนี้ล้อขวา นะครับล้อขวาบน ด้านหน้านะครับ ก็ด้านหน้าก็จะสึกกว่าด้านหลังนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็อีกข้างหนึ่งโอ้โหตรงนี้ แทบจะไม่เหลือแล้วนะครับ ดอกนะฮะ ดอกเกลี้ยงแล้วเนี่ยล้อเกลี้ยงแล้วนะฮะตัวนี้ สภาพนี่หมดแล้วฮะ เนี่ยด้านนี้หมดละฮะดอกหมดละ นะครับ <coughs> แต่ตัว maxxis ตัวนี้เป็นยางอะไหล่ฮะ ยางอะไหล่เท่านั้น ไม่ค่อยได้เอามาใช้นะ เอามาใช้จริงๆก็ปี 2 ปี นะครับ ดอกยังอยู่เยอะเลยนะครับ โอเคนะ เดี๋ยว วันนี้ครับ เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนยางนะ เปลี่ยนจากขอบ 14 นะครับ จะเปลี่ยนเป็นขอบ 15 นะครับ อันนี้ก็จะ อกใหญ่ขึ้นมาอีก นะครับ แล้วก็ความกว้างหน้ายางจากนะครับ จาก165 ก็เป็น 195 นะครับ ก็จะใหญ่ ล้ออาจจะใหญ่ออกมาอีกนิดนึง 3 เซนนะครับ ใหญ่ออกมาอีก 3 เซนนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูตอนที่เปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับ โอเคครับผม หลังจากที่ได้ไปเปลี่ยนยางมาแล้วนะครับ อันนี้เป็น ยาง ของ Nitto นะครับ รุ่น NT860 นะครับ ซึ่งตอนแรกจะเอา ของตัวเป็น ดันลอปนะครับ แต่ว่าก็ ไม่ได้ใช้นะครับ ไม่ได้เอามานะครับ ก็เป็น Nitto นะครับ ก็ค่าเสียหายนะครับ ก็ประมาณ 23,000 ทอน100 บาทนะครับ ก็ได้ เหมือนได้รถใหม่มานะครับ สวยเชียวนะครับ